เพิ่งได้ยินเมื่อเช้าไปวัดกลับมาจากวัดได้ยินเลยดังต่อเนื่องเลยเขมรเขายิงกันแต่ลูกปืนมาตกใส่บ้านเราอย่างนี้นะเราก็ต้องอพยพหนีต่อนะกันนะอยากให้มีการเจรจามากกว่ามันจะไม่ได้สูญเสียทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะว่าคือถ้าพี่มีทีมเหมือนจะมีทีมจากกรุงเทพมาด้วย เดี๋ยวค่ะสัมภาษณ์
ไอ้เพิ่นว่า
บ้างคุณแม่
ผู้ใหญ่เขาแจ้งไอ้หอกระจายข่าวออกมานะจ้ะ
ค่ะ ว่ายังไงบ้าง
ว่าให้มารวมพลอยู่นี่เพราะว่าเขากำลังจะไอ้นั่นเขากำลังจะยิงกันแล้วจ้ะ
อืมค่ะ
จ้ะ
เสียงอันนี้เราได้ยินนานหรือยัง
ก็เพิ่งได้ยินเมื่อเช้าไปวัดกลับมาจากวัดได้ยินเลยดังต่อเนื่องเลย
ก่อนหน้านี้ถ้าไม่นับเหตุการณ์ครั้งนี้เราเคยอพยพมาแล้ว
เคยค่ะ
อืม
เพราะตอนนั้นเขาก็ยิงกันเนาะเขมรเขายิงกันแต่ลูกปืนมาตกใส่บ้านเราอย่างนี้นะ
อืม
เราก็ต้องอพยพหนีต่อนั่นน่ะ
ค่ะ
จ้ะวันนี้โอ้กลัวมากเลยเพราะว่าแก่แล้วไม่มีแรงวิ่งแล้ว
คือถึงจะเคยเจอเคยผ่านมาแล้วก็ยังกลัวอยู่
จ้ะเพราะว่ามันสมัยใหม่เนาะลูกปืนเดี๋ยวนี้ปืนมันไอ้นั่นกว่าเก่านะแต่ก่อนมันก็ไม่ถึงขนาดนี้ดูดิเนี่ย
อืม
เห็นไหมเนี่ยเสียงปืน
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันความสัมพันธ์มันจะตึงเครียดสถานการณ์มันจะเครียดมากกว่า
ก็คงคิดว่า ตึงไปเรื่อยๆแหละถ้าต่างคนต่างไม่ยอมกันนะอยากให้มีการเจรจามากกว่ามันจะไม่ได้สูญเสียทั้งสองฝ่ายนะจ้าเพราะว่าคนอยู่ชายแดนมันลำบากอยู่แบบหวาดผวานะ ค่ะอยากให้กำลังใจทหารนะค่ะ